ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันจันทร์ที่ 8 พฤศจิกายน ในหัวข้อเรื่อง ทั้งหมดถูกห่อรวมไว้ในพระคำ ข้าพระองค์จะกราบลงตรงมายังพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ และจะยกย่องพระนามของพระองค์ เนื่องด้วยความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์ เพราะพระองค์จะทรงเชิดชูพระดำรัสของพระองค์เหนือพระนามทั้งสิ้นของพระองค์ สดุดีบทที่ 138 ข้อที่ 2 ในพันธสัญญาเดิม พระเจ้าเปิดเผยสำแดงพระองค์เองผ่านทางพระนามที่หลากหลาย แก่ลูกหลานของอิสราเอล คนรุ่นแล้วรุ่นเล่ารู้จักพระองค์ด้วยพระนามเหล่านั้น เพราะว่าพวกเขาพรรณนาหรือบรรยายถึงพระลักษณะของพระองค์ ตัวอย่างของพระนามดังกล่าวได้แก่ เยโฮวาห์นิสสี องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นธงของฉัน เยโฮวาห์ราอา องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นผู้เลี้ยงของฉัน เยโฮวาห์ราฟา องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงรักษาโรค เยโฮวาห์สบาโอท องค์พระผู้เป็นเจ้าจอมโยธา เป็นต้น อย่างไรก็ตาม ข้อพระคัมภีร์หลักของเรากล่าวว่า พระองค์ทรงเชิดชูพระคำของพระองค์เหนือการเปิดเผยสำแดงแห่งพระนามทั้งหมดของพระองค์ หมายความว่า ไม่ว่าคุณจะรู้จักพระองค์ในฐานะเอลชาได หรือเยโฮวาห์ราฟา หรือเป็นเยโฮวาห์ยิเลห์ ไม่ว่าคุณจะรู้จักว่าพระองค์คือผู้ใดก็ตาม พระองค์ก็ได้เชิดชูพระคำของพระองค์ไว้เหนือการเปิดเผยสำแดงทั้งหมดนั้น การเปิดเผยสำแดงเหล่านั้นมีข้อจำกัด ทั้งหมดถูกห่อรวมไว้ในพระคำ ถ้าคุณรู้จักพระคำของพระเจ้า คุณก็จะไปไกลเกินกว่าคนที่รู้จักพระเจ้าในฐานะเอลชาได หรือเยโฮวาห์ราฟา หรือการเปิดเผยสำแดงอื่นๆของพระองค์ในพันธสัญญาเดิม ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 1 กล่าวว่า ในปฐมกาลพระวาทะดำรงอยู่ และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า นี่คือพระคำที่ได้รับการเชิดชูเหนือการเปิดเผยสำแดงของพระนามทั้งหมดของพระเจ้า คุณไม่จำเป็นต้องมีพระนามภาษาฮีบรูทั้งหมดของพระเจ้าในตอนนี้ พระนามสุดท้ายที่เปิดเผยสำแดงคือ เยโฮวาห์ชัมมา พระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสถิตอยู่ และหลังจากนั้น พระองค์ได้ทรงนำอิมมานูเอล พระเจ้าผู้ทรงสถิตกับเรา ซึ่งก็คือพระเยซูในท่ามกลางประชากรของพระองค์ แต่ความปรารถนาของพระองค์คือการอยู่ในเรา พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้พวกเขารู้ว่าความรำลึกนี้มีศักดิ์ศรีอุดมเพียงไรในหมู่คนต่างชาติ นั่นคือพระคริสต์สถิตในพวกท่านอันเป็นความหวังที่จะได้รับศักดิ์ศรี โคโลสีบทที่ 1 ข้อที่ 27 หลายคนดำเนินชีวิตในศาสนาและยังไม่ได้รับความเป็นจริง พวกเขาไม่รู้ว่าจะสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างไร ความเชื่อของคริสเตียนเป็นสิ่งที่มีชีวิต เป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพระบิดาบนสวรรค์ ผู้ทรงพระชนม์และพระเยซูพระบุตรของพระองค์ ผ่านทางบุคคลและฤทธิอำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จงรู้จักพระคำและทำให้สิ่งนี้เกิดผล แล้วชีวิตของคุณจะเป็นสายธารแห่งพระพรและพระคุณที่ไม่สิ้นสุด พี่น้องคะ ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับการเปิดเผยสำแดงแห่งพระคำของพระองค์ ต่อวิญญาณของข้าพระองค์ พระคำของพระองค์ตั้งมั่นอยู่ในหัวใจ และในชีวิตของข้าพระองค์ตลอดไป ข้าพระองค์เดินในความสำเร็จ ชัยชนะ และความมีชัย ชีวิตของข้าพระองค์เป็นสายธารแห่งพระพรและพระคุณในพระคริสต์ที่ไม่สิ้นสุด อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์